Let's go.
Climbing.
Go. ไปคุณเซอร์ ไป เขาเชิญว่ามีใครเชิญเปล่า ทั้งวันไม่ไปงานน่ะ ไปชุดนี้ได้ไหมบอกเพิ่งวิ่งเสร็จนี่
เขาให้เข้าไหมนี่
ก็เพิ่งวิ่งเสร็จนะ ก็ VIP เนี่ยเขาเชิญอยู่นะ เขาเชิญอยู่นะแต่แบบยังไม่มีเวลากว่าจะออกกำลังกายเสร็จกว่าจะให้เวลาครอบครัวเสร็จ นะ แล้วต้องแต่งตัวด้วยเหรอก็เป็น
เดินทางนี้เราเดินทางนี้
ผมทีมงานชัชชาติไปชุดไหนก็ได้นะ เราทำงาน วิ่งไลฟ์ เร็ว Let's go เราทีมงานชัชชาติครับผม พวกเรา ตราบใดที่ฉันงานยังมีฉันยังมีแรง หากมีอ่อนแรงทิ้งข้าวอ่อนได้ฉันเดียวเดี๋ยวก็หาย ให้คนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันยังทำไหว ก็เพื่อนหัวใจ ก็คง ว่าเรายังคงต้องไป ต่อไป <laughs> แล้ว หากใดที่สัญญารีบดังดีฉันยังมีแรง
ฟ้า
จริงแล้ว วันนี้มีลมโชยมาตลอดเลยสุดยอดเลยครับไม่พลาดไม่ผิดคิดไม่ผิดจริงที่เราแบบ มารับลมวันนี้นะ ฮ่า หายใจดิฮ่าดิ
เอามือ
ผู้ว่าตรวจไฟบอก
วิ่งอ่ะวิ่ง สองทุ่มครึ่งฮะ มีคน อยากออกกำลังกาย ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าต่อไปน่าจะเยอะกว่านี้ เพราะว่า ถือว่าบรรยากาศดีน่าเดิน นะ จะได้สุขภาพดีกันทุกคนตูมมาเดินอย่างนี้โน่
เดินทางนี้นี่
วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว
กลับ
วิ่งเร็วซื้อ ทักทายได้ซื้อ โอ้ยโชว์สเต็ป วิ่งเลย วิ่ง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  โอ้โห วิ่งเขียว โอเคฮะ นี่คือ เราวิ่งขึ้นข้างบน คุณเซอร์เราวิ่งกลับทางเดิมดีกว่า วิ่งกลับทางเดิมดีกว่า ทางนั้นมันมืดแล้วเดี๋ยวล้มด้วย พื้นมันไม่เรียบด้วย มาวัน โอเค ใช้เวลา9 นาทีนะซื้อกว่าจะมาถึงมาเร็วกลับทางนี้ โน่นมาทางนี้ ซื้อมา คุณซื้อลงมาลงมามุดมา ลงมา โอเคไปทางนี้ก็ จะวิ่งกี่รอบเนี่ยเอาว่ามา
เดี๋ยวก็กลับแล้วนี่รอบนี้ก็กลับแล้ว กลับแล้ว
สองต้องมาสองที
ของทีอะไรเดี๋ยววันที่สองก็ค่อยมาสองวันแรกก็ต้องรอบเดียว
อันนี้ ไป มา รอบนี้ warm ไปกลับนี้ warm แล้วก็ไปกลับอีกรอบหนึ่งเมื่อวานคุณซื้อยังไหวเลย
เอาอันนี้ครั้งเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา
เฮ้ยเป็นแม่ทำไมไม่ไหว
อันนั้น
เดินเล่นเดินเล่น พาเซอร์แม่เขางอแงแล้ว มาเร็วมานี่ come on go เฮ้ยไป วิ่ง ไป go วิ่งกลับ เส้นทางการวิ่งต้องเปลี่ยนเล็กน้อยนะเพราะว่า ถ้าพูดถึงข้างบนมันก็ ขรุขระครับ อาจจะล้มได้ง่ายสำหรับเด็กๆวิ่งวิ่งแล้วมันอาจจะอยากวิ่งข้างบนไง
ที่มันดูอะไร ไม่มันดูมด เร็วเจ้า
Go
ทำไมต้องทำตาม
วิ่งดิแม่มาวิ่งนะไม่ได้มาเดิน วิ่งให้มันสมกับที่เดิน